วันนี้มาพบกับครัวสวีเดนอีกแล้วนะคะ กับผัด สามผักบุ้งไฟแดงสามชั้นเจนะคะ นี่ก็จะมีผักบุ้งนะคะ ผงซุปเห็ดหอมนะคะ ซอสเห็ดหอม ผงซุปเห็ดหอม1ช้อนชา ซอสเห็ดหอม1ช้อนโต๊ะนะคะพริกไทยเราพริกชี้ฟ้าไทย1เม็ดนะคะ เพราะว่าแฟนทานนะคะ อันนี้ตุ๊กแต่ถ้าเราจะเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มีถั่วด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ ตุ๊กก็ลืมละ เต้าเจี้ยวค่ะเต้าเจี้ยว1ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ใส่รวมไปเลยนะคะ แล้วตุ๊กตั้งไฟแล้วใช้น้ำมันงาหอมมากตอนนี้ แล้วก็จะมีนะคะเห็ดหอมเจ เห็ดหอมก็เจอยู่แล้วเนาะนี่ก็ นะก็ขอโทษทีวันนี้งานเยอะเบลอมากๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็ดหอมเจคั่วให้หอม กับน้ำมันงาตุ๊กใส่น้ำมันงานะ แล้วก็นี่หมูสามชั้นเจเราทอดไว้แล้วนะคะ ตุ๊กทอดไว้น้ำมันร้อนเลยนะคะ ทอดน้ำมันร้อน แล้วก็เอาขึ้นมาไม่ให้ไหม้มากนะคะ เอาเป็นสีแบบพอให้เป็น หมูสามชั้นเจนะคะอันนี้ซื้อแบบ สำเร็จนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะใช้โปรตีนก็ได้นะคะ โปรตีนเกษตรนะคะ ก็เอามาหมักก่อนหมักต้มน้ำหมัก เครื่องปรุงก่อนนะคะ ก็จะได้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวคั่ว ให้เห็ดหอมสุกก่อนนะคะ นี่อยากจะทำให้พอดีว่างานของ อีกตัวหนึ่งที่ทำเป็นรายได้เสริมอยู่ของเว็บไซต์เพจ QQ อะค่ะ ก็ยุ่งๆอะค่ะ ช่วงนี้ทีมงานก็ค่อนข้างจะเยอะมากขึ้นนะคะเป็นงานที่เสริมรายได้ให้กับครอบครัว แล้วก็ นำภาษีเข้าประเทศไทยค่ะ อันนี้ขอโฆษณาไปด้วยนิดนึงเนาะ อันนี้ก็ กัลยาณมิตรทุกท่านสามารถทำตามได้นะคะ อันนี้จะใช้โปรตีนเกษตรแทนก็ได้นะคะหรืออะไรที่เราชอบอะค่ะ แต่อันนี้เป็นหมูสามชั้นเจนะคะ อันนี้เราใส่ไปเลยอย่างนี้ค่ะจะอร่อยนะคะ ตุ๊กใส่อย่างนี้เลยนะคะ ผักบุ้งล้างเสร็จเรียบร้อยสะอาด แล้วก็เอาผงซุปเห็ดหอมใส่ ซอสเห็ดหอมเจใส่นะคะ แล้วก็เต้าเจี้ยวนะคะ ใส่ไปแล้วก็พริกแค่นั้นแหละค่ะ น้ำตาลทราย1ช้อนชา ตุ๊กจะไม่ทานหวาน น้ำตาลทราย1ช้อนชา แค่นั้นนะคะหรือใครชอบหวานหน่อยก็เพิ่มไปหน่อยก็ได้ เนี่ยพอได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เทไปเลย เราเททีเดียวเลยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ไปไม่ถึง5นาทีค่ะ เมนูนี้ทานได้เลย นะคะ หมูสามชั้นเราทอดไปแล้ว ก็บวกไปสักประมาณ10นาทีนะคะ เดี๋ยว ร้อนจัดเราใส่ไปเลยค่ะ เทปุ๊บคลุกเคล้าขึ้นได้เลยค่ะ เอาแล้วนะ เนี่ยค่ะ สักนิดนึงเดี๋ยว เอา น้ำร้อนนะคะคลุกใส่สักนิดนึงนี่ แค่นี้ค่ะ คลุกเคล้าได้แล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็น หมู ผักบุ้งไฟแดงหมูสามชั้นเจนะคะอุ้ยหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะหอมด้วยค่ะ ทุกว่าอร่อยนะเนี่ยค่ะเนี่ยเราก็ตักขึ้นทานได้เลยค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องให้ผักบุ้งมันสุกมากจนเละนะคะ แป๊บ แค่2 นาทีค่ะเดี๋ยวปิดไฟได้เลยค่ะเนี่ยเพราะไฟมันแรงมาก เนี่ยค่ะเดี๋ยวทานได้แล้วเขาจะไม่ทำ เนี่ยค่ะ หน้าตาน่าทานมาก เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ อันนี้นะคะหมู ผัดผักบุ้งไฟแดงหมูสามชั้นเจบายครัวสวีเดนนะคะตุ๊กกี้สวีเดนวันนี้ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะถ่ายรูปสวยๆนะคะทำเป็น วิดีโอให้ดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้ามาทำเมนูใหม่ให้ดูเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ